จังหวัดชลบุรีได้ตั้งสภาการศึกษาจังหวัดค่ะ โดยเป็นการเดินหน้าปฏิรูปการศึกษา สร้างอนาคตการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนณห้องประชุมชลบุรีชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดชลบุรี ได้มีการประชุมคณะกรรมการสภาการศึกษาจังหวัดชลบุรีครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบถึงการจัดตั้งสภาการศึกษาจังหวัดชลบุรีอย่างเป็นทางการ พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการสภารวมทั้งสิ้นกว่า หกสิบ คนจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ศาสนา วิชาการ ประชาสังคม และภาคประชาชน การจัดตั้งสภาการศึกษาจังหวัดชลบุรีนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการความร่วมมือด้านการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งระบบสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอแนวทาง ขับเคลื่อนและติดตามการพัฒนาการศึกษา ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริง โดยนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ในฐานะประธานกรรมการได้ย้ำว่าการศึกษาจะต้องเป็นพลังหลักในการพัฒนาท้องถิ่นการมีสภาการศึกษาจังหวัดถือเป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงนโยบายระดับประเทศกับการปฏิบัติพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ สภาการศึกษาจังหวัดชลบุรีนั้นจะทำหน้าที่จัดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และผลักดันนวัตกรรมด้านการศึกษา โดยมีแผนประชุมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง พร้อมจัดทำรายงานการปฏิบัติงานเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของจังหวัดชลบุรีในการปฏิรูปการศึกษาโดยยึดหลักมีส่วนร่วมโปร่งใสและยั่งยืน สอดคล้องกับแนวทางจังหวัดเป็นหนึ่งของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการให้ทุกฝ่ายขับเคลื่อนการศึกษาร่วมกันเพื่ออนาคตของเยาวชนไทย